สามสิบหนึ่งแปดต้น พี่เอาไว้ได้ยี่สิบเก้าดิ เราอยากอยากได้ยี่สิบเก้าเหมือน เอาอีกรอบ เอา อึ๊บสิบเอ็ดครับสิบเอ็ด โอ้ เอาจักรยานมาโยมาจักรยานฮะ นายทำเวลาได้เท่าไหร่ What's your name ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรชื่ออะไร โกยุโกยุเป็นชื่อญี่ปุ่นแปลว่าอะไรแปลภาษาไทยว่าอะไรก๋วยเตี๋ยว น้ำ <laughs> โกยุอายุสิบสามปี สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบสี่ สี่สอง สี่สามสี่ ห้าสี่หกสี่สี่เจ็ด ได้สิบพอดี จับเวลาด้วยครับพี่ เด็กๆครับมีเพื่อนขับก็สนุกครับน้องตะวันอยู่ข้างหน้าครับ นี่ครับชินโจกับน้องตะวันครับ ขอบคุณคุณแม่น้องตะวันมากครับ เมื่อเช้าได้พูดคุยกันแล้วครับ เด็กๆครับเป็นกีฬาครับแต่ตะวันจะเวลาชินโจตามตะวันจะไม่ขับ เอาโอเคครับได้แล้วครับ น้องตะวันพาชินโจทัวร์แล้วครับขอบคุณครับน้องตะวัน ชินโจอยากได้มากครับคัน F เนี่ย ราคานำเข้าตัวนี้อยู่ที่ประมาณแสนแปดครับ เสียศุลกากรเรียบร้อยครับ แสนแปดครับท่านผู้ชมครับ มีผลิตเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นคันขาวนะครับ ส่วน เอ็ม เอส เอ็กซ์ ที่ชินโจขับคันที่สองเนี่ย บ้านเรามีขายครับ เชี่ยวสวยงามครับ โชคดีมากครับที่น้องชินโจได้มาขับกับน้องตะวันครับน้องตะวันเป็นเด็กฝีมือมากครับ ก็จะได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นครับ มิตรภาพเก่าก็ต้องรักษาไว้ครับมิตรภาพใหม่ก็ต้องหาครับ เจอแม่น้องตะวันแล้วเมื่อเช้าครับ สนับสนุนลูกเต็มที่ครับ น้องตะวันมีพี่สาวอีกคนครับ อืม อ่าสวยงามครับ
เวลาลงยัง
โอ้น้องตะวันไปแล้ว สามสิบแล้วครับตอนนี้ครับเวลาสามสิบรอบหนึ่งครับ ถ้าได้ยี่สิบเก้าก็จะดีครับ โอ้มีเพื่อนครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่น้องตะวันและโค้ชน้องตะวันนะครับ ที่ให้น้องตะวันครับ
จอจอเข้าตลาด
โอ้มีเพื่อนครับสนุกครับ น้องตะวันเนี่ยได้ที่สามครับสนามไทยแลนด์ที่ผ่านมาครับ ชินโจได้ที่หกครับ น้องตะวันนี่ขับดีมากครับท่านผู้ชมครับ แต่นี่น้องตะวันซ้อมใช้เอฟซ้อมครับ น้องตะวันนี่แค่เจ็ดขวบเท่านั้นนะครับชิน ชินโจนั้นสิบสองแล้วครับท่านผู้ชม ห่างกัน แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองห่างกันทั้งสี่ห้าปีครับ
ตะวันพาทัวร์แล้วครับ
ขอบคุณครับน้องตะวันครับที่พาพี่ชินโจทัวร์ครับ ฝึกด้วยกันบ่อยๆครับฝึกบ่อยๆซ้อมบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ อย่างน้องตะวันนี่ถือว่าเก่งเก่งมากครับ น้องตะวันเนี่ยเมื่อเมื่อเช้าได้คุยกับคุณแม่ เป็นเพื่อนกับน้องชายมาคัสนะครับ ตอนแรกน้องชายมาคัสนะครับแต่ตอนนี้ มาคัสพี่ชายของ ก็เคยซ้อมด้วยกันครับ น้องตะวันนี้ได้โค้ชชาวญี่ปุ่นในการฝึกสอนครับ ทำมาไหม อ่ะ เอาไป